ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ที่เขาประกาศแปะป้ายกันนะยังมีใครทำสักคนเลยนะ ทำได้บอกก็ยังไม่รู้แต่ของท่านเนี่ยทำมาแล้วแล้วก็ทำอยู่แล้วจะทำต่อของจริง
เป็นทหารมาทั้งชีวิตผมผ่านถวายสัตย์ปริญญาไม่รู้กี่ครั้ง ผมได้รับการสั่งสอนมาจะต้องซื่อสัตย์สุจริต
ผมไม่เคยไปตกปลาบ่อใครมีแต่ปลากระโดดมาบ่อผมเอง
เขาบอกว่าเหมือนเป็นพรรคทหารนะครับ
พรรคทหารคืออะไรครับ
ในฐานะที่ท่านเองก็เคยเป็นผู้พิพากษาครับ การที่สวหนึ่งคนมีเสียงถ้าเทียบเท่ากับคนสามแสนคนที่เลือกสสในการเลือกนายกอะครับ ท่านคิดว่ามันยุติธรรมมันสมเหตุสมผลไหมครับ
ผมมีความคิดมาตั้งแต่ก่อนเป็นนักการเมืองอีก คืออยากเห็นพรรคการเมืองเป็นพรรคที่คิดแต่เรื่องของประชาชน แล้วก็มาช่วยเหลือประชาชน ปัญหาของประชาชนเนี่ยเขามีเรื่องอะไรบ้างเวลาเขาเดือดร้อนเขาพึ่งเราได้ พึ่งผม คิดว่าผมอยากมีพรรคการเมืองแบบนี้ แนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เราจึงได้กำหนดนโยบายเป็นอุดมการณ์ของพรรคตั้งแต่ต้นว่าสู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาได้ทุกเรื่อง
หลายคนเขามองว่าขายคุณประยุทธ์นะครับ
ก็แล้วแต่มองตั้งแต่ผมทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ย พรรคนี้ผมทำมาเพื่อแนวทางที่ผมทำก็คือว่าสู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาทุกเรื่องแต่เมื่อเดือนธันวาคมตอนปลายเดือนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจเดินหน้าทางการเมืองต่อแล้วขอมาสมัครอยู่กับทางผมผมก็ยินดีต้อนรับท่านเพราะฉะนั้นเมื่อมาก็เป็นธรรมดาครับเป็นคนที่ดึงกระแสได้อยู่แล้วมันก็เลยทำให้กระแสพรรคมันดีขึ้นตามไปด้วย
พรรคเฉพาะกิจ
คนก็พูดอย่างเงี้ยครับ แต่อะไรคือเฉพาะกิจอะไรไม่เฉพาะกิจอ่ะผมไม่ได้คำว่าเฉพาะกิจมันเพื่อการใดการหนึ่ง ผมบอกแล้วแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติ เราทำเพื่อช่วยประชาชนถ้าการช่วยประชาชนเป็นเรื่องเฉพาะกิจผมก็ยินดีเฉพาะกิจคนก็จะพูดจะอะไรจะวิจารณ์ธรรมดาครับคนไม่ชอบคนไม่เห็นด้วยหรือคนที่กระแสตกหรือกระทบเพราะเราก็ต้องต่อว่าต่อขานไม่มีใครเข้ามาชมพรรคเราหรอกธรรมดาก็ตอนตั้งแรกๆไม่ใช่เฉพาะกิจบอกพรรคเล็กๆนะอืม ผมก็งงถ้าพรรคผมมันเป็นอย่างนั้นมาสนใจทำไมบางสื่อบางรายการก็พูดได้ทุกวันพรรคผมไม่น่าสนใจแล้วพูดทำไม
พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีฐานเสียงหรือความคล้ายคลึงกับพรรคพลังประชารัฐ จุดต่างสำหรับท่านหัวหน้าเลยครับ
แล้วมันคล้ายตรงไหน
เขาบอกว่าเหมือนเป็นพรรคทหารนะครับ
พรรคทหารคืออะไรครับ ของผมเนี่ยในในพรรคผมมีทหารกี่คน ไม่มีเลยมีพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นอดีตทหารบางพรรคยังมีทหารมากกว่าผมอีก ถูกไหม
ในส่วนของคำนิยามคำนิยมของทหารโดยที่ผมก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน นะตอนเป็นทหารก็เราบอกว่าทหารทุกคน เราจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาส นั่นคือของผม และนั้นมันก็ติดตัวผมวันนี้
เออแล้วพรรคผมเป็นพรรคทหารได้ไงก็เหมือนเดิมอยากจะพูดอยากจะสร้างภาพไปเห็นว่าพรรคนี้เป็นอย่างนั้นก็พยายามพูดพยายามจะปั่นข่าวกันขึ้นไป แล้วมันเป็นไหม ก็ดูรายชื่อมาแต่ละคนมันเป็นทหารวะ
แล้ววันที่ท่านประยุทธ์มาคุยกับพรรคแล้วก็พรรคตั้งใจแล้วว่าจะเสนอท่านเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ตอนที่จะ ไปงานอะไรอ่ะท่านก็จะต้องไปขึ้นฮอผมก็เดินไปส่งท่านเพราะเผอิญผมไม่ได้เตรียมชุดขาวเลยไม่ได้ไปท่านก็ พูดเรื่องนี้กันขึ้นมานิดหน่อยด้วยเหตุอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ท่านบอกเออเดี๋ยวท่านจะคิดดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันพอวันรุ่งขึ้นก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านตอนเช้าท่านก็บอกเออท่านตัดสินใจแล้ว ท่านอยู่ที่นี่ ผมก็อ่ะโอเคผมก็ดีใจแต่ว่าคือดีใจที่ท่านตัดสินใจเลือกเรา
แปลว่าการเข้ามาของท่านนายกที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเกิดจากท่านอยากเข้ามาหาพรรคเราเองใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกผมก็เคยพูดกับท่านที่มีจังหวะนะว่าทางผมเนี่ยพร้อมที่จะให้ท่านมาทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านจะตัดสินใจลองพิจารณาพรรคผมดูด้วยนะ พอถึงวันที่ท่านตัดสินใจจะ คิดว่าท่านจะเดินหน้าต่อจริงๆท่านก็คงลองมานั่ง วิเคราะห์ดูว่า คงจะสบายใจที่อยู่ที่นี่
มันมีเรื่อง ตกปลาในบ่อเพื่อน
ไม่มีหรอกครับ ไม่มี ผมไม่เคยไปตกปลาบ่อใครมีแต่ปลากระโดดมาบ่อผมเอง
บ่อนี้น่าสนใจไงครับทำไมปลาถึงกระโดดมา
ก็ต้องไปถามเขาแต่ส่วนใหญ่ที่ผมได้ถามเพื่อนๆที่มาเขาบอกว่า เขารู้สึกอยู่ที่นี่เขาสบายใจทำไมเขาถึงไม่อยู่กับเรา มันควรจะมองอย่างนี้ไหมแทนที่จะไปมองคนอื่นว่าคนนู้นมาเอาคนนี้มาเอา ทำไมเขาไม่อยู่กับเรา
ตัวเลขประเมินเศรษฐกิจของสภาพัฒน์เรื่อง จี ดี พี ของประเทศปี หกสอง เนี่ยเราอยู่ที่ สองจุดหก แต่รอบบ้านเราเนี่ยเขาสูงกว่าเราหมดเลย เวลาคนมองถึงรัฐบาลคุณประยุทธ์ก็จะมองถึงเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักว่าเนี่ยตัวเลขมันยืนยันอย่างนี้นะในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรถ้าคุณประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง
คือเศรษฐกิจนะผมจะเรียนให้ฟัง เศรษฐกิจ ที่เป็นปัญหาจริงๆอ่ะมันคือเศรษฐกิจชาวบ้าน ไม่ใช่เศรษฐกิจ จี ดี พี คนที่เรียกว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เคยมีผลกระทบกับเรื่อง จี ดี พี เลย คนที่ลำบากคนที่เดือดร้อนคนที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่า จี ดี พี แบบไหนเขายังเดือดร้อนเหมือนเดิม แล้วคนเหล่านั้นคือคนส่วนใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ควรจะดูแลเรื่องเศรษฐกิจของพื้นฐานชาวบ้านเป็นสำคัญให้ รากฐานของสังคมเนี่ยเขาอยู่ได้ จี ดี พี จะขึ้นมายังไง คนเข้าไปหากินในป่าถูกจับทั้งๆที่เคยเป็นที่ดินของเขา วันนี้บอกเป็นป่าสงวนตัวที่เขาไม่รู้ตัว แล้วเขาเอาอะไรกินคนที่เคยลงไปจับปลาพื้นบ้านได้วันนี้บอกบุกรุกอุทยานแห่งชาติ อย่างเงี้ย แล้วถ้าคนเหล่านี้ที่เป็นรากฐานของประเทศอยู่ไม่ได้ และข้างบนจะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความสำคัญสำหรับการดูแลปัญหาเศรษฐกิจวันนี้คือเศรษฐกิจชาวบ้านมากกว่า
ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนคุณประยุทธ์อยู่กับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมอตโต้เขาขายคุณประยุทธ์ว่า ความสงบจบที่ลุงตู่ ครั้งนี้คุณประยุทธ์มาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเราขายอะไรกับคุณท่านประยุทธ์ครับ
ก็ตอนเริ่มต้นนี่ก็ใช้แนวทางที่ท่านทำงานเฮ้ยผลงานเยอะแยะ นะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมกับท่านตรงนี้ผมต้องบอกผมกับท่านเหมือนกันอย่างมัวแต่ทำงานไม่ค่อยประชาสัมพันธ์หรอก แต่พอจะต้องคนมาช่วยกันทำงานเฮ้ยงานผลงานเยอะก็เลยเป็นที่มาของมอตโต้ล่าสุดที่ว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ที่เขาประกาศแปะป้ายกันนะยังมีใครทำสักคนเลยนะ ทำได้บอกก็ยังไม่รู้แต่ของท่านเนี่ยทำมาแล้วแล้วก็ทำอยู่แล้วจะทำต่อของจริง
การที่ผมมาวันนี้ หลายคนสงสัยว่าผมมามาทำไมเพราะอยากเป็นหรือไง อยากเป็นอะไรต่อหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะ ไม่ใช่ผมอยากเป็นใหญ่ไม่อยากมีอำนาจอำนาจผมมีมาเยอะแล้ว อำนาจผมมีมาทั้งชีวิตของผม นะในหน้าที่ราชการของผมเพราะฉะนั้นอำนาจมันจะมาพร้อมความรับผิดชอบ
ถ้าคุณประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อก็จะเหลือเวลาอีกสองปี
คือที่เขาบอกว่าสองปีนะแค่เป็นนายก แต่เขาไม่ได้ห้ามท่านทำงานการเมือง แล้วก็ห้ามไม่ได้ห้ามว่าอยู่ในตำแหน่งอื่นอีกแค่ไม่ได้เป็นนายก
แล้วการเปลี่ยนระหว่างทางมันจะไม่กระทบกระเทือนกับการบริหารประเทศอ่ะ
ก็ผมบอกแล้วไงครับว่ายังไงไม่ได้แปลว่าท่าน ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลหรือท่านไม่สามารถ support รัฐบาลหรือท่านไม่สามารถช่วยเหลือรัฐบาลได้อีกเลย นึกออกไหมครับ
ก็แปลว่าท่านยังไงเสียท่านนายกประยุทธ์ก็ยังทำงานเพื่อชาติต่อ
ใช่
ในการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยสวเนี่ยยกมือให้กับคุณประยุทธ์เกือบหมดสองร้อยสี่สิบเก้ายกเว้นหนึ่งท่านที่เป็นประธานสว ในฐานะที่ท่านเองก็เคยเป็นผู้พิพากษาครับการที่สวหนึ่งคนมีเสียงถ้าเทียบเท่ากับคน สามแสน คนที่เลือกสสในการเลือกนายกอะครับท่านคิดว่ามันยุติธรรมมันสมเหตุสมผลไหมครับ
ถ้าถามว่าในฐานะผมเคยเป็นผู้พิพากษาเนี่ยผมไม่มองมุมนั้นหรอก ก็กฎหมายไม่เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าคุณจะบอกไม่ดีคุณก็ต้องแก้กฎหมาย ถูกไหมเออก็กฎหมายบอกให้ทำแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้
ถ้ามองในมุมของหัวหน้าพรรคการเมืองท่านมองว่ายุติธรรมกับประชาชนไหมครับ
มันแล้วแต่มุมมอง นะมันแล้วแต่มุมมองแล้วแล้วแต่ความคิด เพราะว่า มุมผมจะใช้คำว่ายังไงคือมุมมองทางการเมืองของแต่ละคนแต่ละประเทศเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์บ้านเมืองมีปัญหาอะไรอย่างหนึ่งเขาก็ออกกฎหมายมาแก้ไขซึ่ง สถานการณ์ของบ้านเมืองเราวันนั้นรูปแบบแบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมของบ้านเมือง คำว่าประชาชนมันไม่ได้แปลว่า individual บุคคล แต่ในทางบริหารประเทศเนี่ยประชาชนมันคือความมั่นคงของรัฐอะไรคือทำให้เกิดความมั่นคงของประเทศณวันนั้นความสงบของบ้านเมืองตรงนั้นเขาต้องเอาตรงนั้นเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว
ท่านกำลังจะบอกว่า มันอยู่ภายใต้บริบทที่ จำเป็น
ณวันนั้นคนที่เขามีอำนาจร่างรัฐธรรมนูญวันนั้นเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้
ถ้าท่านมีโอกาสได้เขียนรัฐธรรมนูญถ้าในเรื่องสิทธิในการโหวตนายกท่านจะมองว่ายังอยู่ในบริบทที่ยังสมควรอยู่ไหมครับที่จะคงไว้แบบนี้
ถ้าสถานการณ์
ณวันนี้
ในณวันนี้เนี่ยอีกไม่กี่ปีอ่ะเขาก็ต้องกลับไปสู่ระบบเลือกตั้งสวก็ต้องเป็นไปตามนั้นที่มันเป็นวันนี้เพราะสวชุดเนี่ยเขาไม่ได้มาด้วยวิธีการเลือกตั้งแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยมันการจะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยผมเรียนให้ฟังมันอยู่ที่กฎหมายเขียน เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปไม่สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ที่การทำตัวของคุณ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองท่านยืนยันอยู่แล้วว่าไม่แก้
ไม่แก้แก้ทำไม มีอะไรต้องแก้
ในส่วนของกระบวนการมีปัญหาไหมครับ
ไม่มี ปัญหามันอยู่ตรงไหน
เช่น
อืม
การเปิดโอกาสให้ใครก็ได้ ยื่นฟ้องอะไรเงี้ยครับ
ผมด่าพ่อคุณ
ครับ
มีปัญหาไหม
ถ้าเกิดผมฟ้องเองผมมีปัญหาครับ
อ่า
ครับ
แล้วนี่คือในหลวง มันสำคัญกว่าไหม อืม
คือถ้า
ทำไมแค่พ่อเราเรายังไม่ยอม แล้วทำไมในหลวงเรายอม นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เวลาเราด่าพ่อด่าแม่กันเอกชนเนี่ยไม่ใช่ความผิดบ้านความมั่นคง แต่พอไปกระทบสถาบันอย่างเงี้ยสถาบันคือหลักความมั่นคงของประเทศ ความผิดอันเนี้ย จัดชั้นว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐนะ
จุดยืนในการ จับมือในการร่วมจัดตั้งคณะรัฐมนตรี ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็คือจุดยืนเดียวกันชาติศาสน์กษัตริย์ใจหลักและทำงานเพื่อประชาชน
ปลายปีที่แล้วคุณเอกนัฏสัมภาษณ์สื่อบอกว่าเราน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยบวกบวก วันนี้ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรค เท่าไหร่ดีครับ
ผมไม่ชอบคิดอะไรที่มัน มันเป็นไปได้ยากแต่มันไม่แปลว่าเป็นไปไม่ได้ผมพูดตรงๆผมก็เชื่อว่ามันมีโอกาส โดยเฉพาะกระแสที่ออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันดีกว่าปกติที่ผมเคยอยู่การเมืองมาเพราะฉะนั้นผมมีความมั่นใจว่าณวันนี้มีความเป็นไปได้ครับ
คำถามสุดท้ายครับ ชีวิตคนไทยจะเป็นอย่างไร หากรวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาลแล้วก็มีนายก ชื่อคุณประยุทธ์
ถ้าหากรวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาลไม่ใช่มีแค่นายกชื่อประยุทธ์แต่จะมีคนดีๆจากพรรครวมไทยสร้างชาติและคนที่ตั้งใจทำงานให้กับประชาชนให้กับบ้านเมืองและพร้อมมาแก้ปัญหาเรื่องความเป็นอยู่เรื่องปากท้องเรื่องของการดำรงชีวิต กฎหมายอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เป็นปัญหาเราพร้อมจะเข้ามารื้อให้หมด นะครับ เราจะมาลดภาระต่างๆนะเราจะมาปลดเปลื้อง หนี้สินปลดเปลื้องอะไรต่างๆที่เป็นภาระและจะสร้างสังคมที่ดี สร้างสังคมใหม่สร้างการเมืองแบบใหม่ให้กับชาติบ้านเมืองที่สำคัญเราจะพาประเทศไทยเดินหน้าไปด้วยความมั่นคงและด้วยความสามัคคีปรองดองครับ
บทความเปลวสีเงินวันนี้ก่อน บัตรคนจนกับคนอิจฉานะแล้วก็มีภาพประกอบเป็นภาพอดีตนายกทักษิณชินวัตรที่หนีคดีอยู่ต่างประเทศ เปลวสีเงินเริ่มบรรทัดแรกด้วยการบอกว่า หมาหน้าคลับเฮาส์หมู่นี้ดูจ๋องจ๋องยังไงพี่กลนะ ถ้าผมเป็นโทนี่วูดซัม คงต้องกระซิบถาม ว่าแบบนี้บ่งถึงสถานการณ์แนวรบทุกด้านใต้ธงนำแม่ลูกอ่อน แนวโน้มจะแลนสลบมากกว่าแลนสไลด์หรืออย่างไร ถ้าหมาหน้าคอกไม่เลียประจบ ก็คงตอบว่า ท่านหัวหน้าช่างเลิศล้ำในปฐพี ในดินแดนนี้ ไม่มีอะไรที่ท่านหัวหน้าจะไม่อยากรู้ นะ เพราะสถานการณ์ขณะนี้เพื่อไทยซึ่งเป็นม้าตีนต้น วิ่งท้องโยนำโด่งมาตัวเดียวแต่ไกล แต่พอมาถึงตอนนี้ม้าเพื่อไทยกลับหยุดยืนขี้ซะงั้น ปล่อยให้ม้าตู่รวมไทยสร้างชาติ ไล่ขึ้นมา แถมทำท่าจะแซงตอนเข้าโค้งวัดเบญ เอาเสียด้วยนะ แต่โทนี่ วิเคราะห์เหตุแล้วพบว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรลุงตู่ เป็นหนึ่งในอีกหลายสาเหตุ ที่ตรึงขาม้าเพื่อไทยให้ต้องหยุดยืนขี้ วานซืนโทนี่จึงมาเป็นซีรีส์ฟันโชะ ด้อยค่าหรือว่าขิงนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยบอกว่า บัตรคนจนจะถูกเมินเพราะประชาชนจะมีรายได้มากกว่าบัตรคนจนจ่ายแน่นอน
เออ ค่ะ
นะเปลวสีเงินนี่จับไตตรงนี้แล้วก็บอกว่านี่มันตรรกะองุ่นเปรี้ยวชัดๆนะ
อืม
ตรรกะแบบองุ่นเปรี้ยวชัดๆนะท่านโทนีนะเดี๋ยวก่อนคุยกันต่อขอทำความเข้าใจสักนิด เปลวสีเงินก็ย้อนเกร็ดกลับไปฮะว่า ท่านเคยประกาศ ประเทศไทยคนจนต้องหมดไป ตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายกแล้วไม่ใช่หรือนะเดี๋ยวขอดูภาพคุณโทนี่เต็มๆหน่อยนะฮะนะ
ไม่โทหนีด้วยนะ โถหนี <laughs> โถหนี
นะโทนี่ นะ
ค่ะ
คุณเปลวสีเงินย้อนเกร็ดกลับไป นะว่า
เออ
เอ๊ะท่านเคยประกาศไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ว่าประเทศไทยเนี่ยคนจนต้องหมดไป ตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายกแล้วมิใช่หรือ แล้วจะยังจะมาเรียกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ชาวบ้านเรียกว่าบัตรลุงตู่เนี่ยเป็นบัตรคนจนอยู่อีกหรือนี่
อืม
ไม่ได้ยินนายกประยุทธ์ย้ำกับอบตทั่วประเทศวันก่อนหรือ ว่าประชาชนไม่ใช่รากหญ้า ประชาชนคือฐานรากของประเทศนั่นแหละ มีแต่ยุคโทนี่เท่านั้นแหละ ที่นับชาวบ้านผู้ด้อยโอกาสทางสังคมว่าเป็นคนจน แล้วตีราคาเขามีค่าแค่รากหญ้าเอาไว้หลอกใช้ แต่ทัศนคติของลุงตู่รวมไทย ไม่มองชาวบ้านเหล่านั้นเป็นรากหญ้า ลุงตู่วางไว้ในตำแหน่งฐานรากของประเทศ เมื่อเป็นฐานรากใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ควรต้องดูแลตามฐานานุรูป เพราะถ้าไม่ดูแล ปล่อยให้ฐานรากที่รับน้ำหนักในความเป็นองคาพยพสังคมชาติผุกร่อน ไร้เรี่ยวแรง ส่วนล่างกลางบนมันจะพังคลืนลงมากันทั้งหมดนะนี่คือนัยยะสำคัญ ในคำพูดที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่รากหญ้า แต่คือฐานรากต่างหากนะ อาจมีคนแย้งเปลวสีเงินบอกคนจนก็คือคนจนคือรากหญ้าจะดัดจริตเรียกโน่นเรียกนี่ไปเพื่ออะไร ก็ได้ยินพูดกันทั้งในสภาและนอกสภาว่าคนต้องเท่าเทียมกันไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเท่าเทียมกันแล้วทำไมจึงแบ่งเป็นคนรวยคนจนอีลิทรากหญ้าอยู่อีกล่ะ ถ้าว่าง พวกใกล้กาวช่วยแถตรงนี้ให้เข้าใจหน่อยก็ได้ เรื่องทัศนคติ มันเหมือนการกัดกระดุม เม็ดแรกผิดหรือไม่ผิด ถ้ากัดกระดุมเม็ดแรกผิดนะเบี้ยวปุ๊บนิดนึงมันก็จะ
ค่ะ อา
เม็ดต่างๆก็จะตามมานะ
ค่ะ
ถ้ามีทัศนคติว่าเขาเป็นรากหญ้า ก็จะบริหารแบบคนใต้ตีน มีค่าเอาไว้เหยียบหรือเหยียดนะ ถ้าคิดเข้าใจรู้สึกนึกคิดหรือเรียกว่าทัศนคติเนี่ย มีกรอบความคิดว่าเขาเป็นรากหญ้า เวลาบริหารก็จะบริหารแบบเห็นเขาเป็นพวกคนใต้ตีน มีค่าแค่เอาไว้เหยียบ หรือเอาไว้เหยียดนะ ถ้ามีทัศนคติว่าเขาเป็นฐานรากประเทศ เพียงแต่อยู่ในฐานะ เข้าไม่ถึงโอกาสด้อยโอกาส ก็จะบริหารแบบ แยก แบบยกว่าคนส่วนนี้คือเสาเข็ม เสาเข็มของสังคมแต่อยู่ในสภาพคนปิดทองหลังพระ เพราะฉะนั้นอะไรช่วยได้ ต้องช่วยเต็มที่ เพราะถือได้ว่าเป็นเสาเข็ม แล้วแบกรับน้ำหนักของสังคมเอาไว้เป็นคนปิดทองหลังพระ นะ นี่มันเหมือนหรือมันต่างกันก็คือตรงนี้ ถ้าถามว่าคนจนหรือรากหญ้าส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่อยู่ตามชนบทมีค่าตรงไหนนับวันจะเป็นภาระสังคมที่ต้องดูแลด้วยซ้ำมองแคบๆเฉพาะตัวก็เห็นอย่างนั้น แต่ที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นตามโครงสร้างสังคมชาติ มันเป็นโดยจำเป็น เพราะแต่ละรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เคยมียุทธศาสตร์บริหารส่วนนี้ จึงปล่อยให้ก่อตัวเป็นลักษณะสังคมเมืองสังคมชนบทซ้อนทับกัน โดยไม่มีการบริหารจัดการที่สมดุล นะผู้เฒ่าผู้แก่คนยากคนจน ส่วนหนึ่งที่ยังชีวิตประจำวันอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็ด้วยบัตรลุงตู่ที่เป็นตัวช่วย นะพอมีเงินนะเอาไปซื้อข้าวซื้อของนะ มีผักหญ้าอาหารพอได้กิน เกิดคำถามว่าแล้วทำไมรัฐบาลต้องไปอินังขังขอบ กับคนที่เป็นส่วนเกินสังคมล่ะ มันเป็นเรื่องของแต่ละครอบครัวที่ลูกหลานต้องดูแลไม่ใช่เหรอนะฮะ เปลวสีเงินบอกว่าก็นี่แหละตรงเนี้ยตรงประเด็นเลย อยากให้ตอบก่อนว่า ทำไมตามชนบทจึงมีแต่คนแก่เฝ้าบ้านเลี้ยงหลาน แล้วคนหนุ่มสาวลูกเต้าที่โตๆแล้วเนี่ยไปไหนกันหมด คำตอบที่ได้น่าจะไม่หนีร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบ ต้องตอบว่าไปทำงาน ไปทำงานในกรุงเทพทำงานอยู่ในโรงงานบ้างหรือไปอยู่แรงงานไปเป็นแรงงานอยู่ต่างประเทศบ้างตามต่างจังหวัดบ้าง แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อมีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็เอาไปส่งให้ครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตามชนบทเลี้ยงแทน ส่วนตนเองออกไปสู้ชีวิตออกไปเผชิญชีวิตหาเงินแล้วก็ส่งกลับไปเลี้ยงลูก ลูกก็เรียนหนังสืออยู่ที่บ้านต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ดูแลไป ลองคิดสิ คนแก่พุนเฒ่าเหล่านั้นเป็นส่วนเกินสังคมหรือเป็นผู้แบกรับสังคมอ่ะทีนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีนโยบายมีมาตรการนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ไปช่วยได้ถ้าเป็นคนยากจนคนรายได้น้อยก็มีบัตรนะเติมเงินเข้าไปในบัตรไม่ใช่หาเสียงลอยๆเหมือนสมัยคุณทักษิณนะ ถ้าเป็นผู้สูงวัยก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงวัย นะแล้วก็เติมรายละเอียดเข้ามาอีกหลายเรื่อง เปลวสีเงินเนี่ยบอกว่าเนี่ย เขาเป็นผู้แบกรับสังคม เมื่อมองตามสภาพความเป็นจริงเหล่านี้ นี่คือห่วงโซ่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมและวิถีชีวิตสังคมไทยทุกวันนี้ คนเฒ่าคนแก่ คือคนสละโอกาสชีวิตงานตัวเอง มาเป็นแนวหลังเฝ้าโยงให้ลูกหลานซึ่งอยู่ในวัยทำงานไปเป็นนักรบแนวหน้า ในตลาดธุรกิจอุตสาหกรรมประเทศ เป็นผู้ใช้แรงงานเป็นพนักงานโรงงานพนักงานบริษัททำมาหาหาชีพต่างๆวงจรเศรษฐกิจชีวิตสังคมไทย ต่างมีน้ำหนักแบกรับและต้องเกาะเกี่ยวกันอย่างนี้ ผมจึงบอกว่าไม่มีส่วนไหนเป็นส่วนเกิน ที่จะมองว่าเป็นรากหญ้าหรือคนจนเพราะมันซ้อนทับและเกาะเกี่ยวกันดังว่า แล้วที่พูดเนี่ย โทนี่นะ get หรือไม่ get ก็ไม่ทราบถ้าไม่ get เห็นทีจะต้องเปลี่ยนจากโทนี่เป็นโถฉี่ หรือที่ผมพูดเนี่ยมันเข้าใจยากไปนี่เปลวสีเงินบอกนะ ก็ไม่เป็นไร อ่านที่รองโฆษกทิพานันศิริชนะพูดเมื่อวานนี้นะคืออธิบายเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ ทักษิณเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์นะก็คุณทิพานันก็อธิบายชัดเจน บอกว่าบัตรที่บอกว่าประชาชนจะเมินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่นะ คุณทิพานันบอกว่า นายทักษิณคงว้าเหว โดดเดี่ยวและขาดความอบอุ่น ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะ แม้จะเจ็บปวดที่นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นที่นิยม มีประสิทธิภาพเข้าไปแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วมีกลไกในการพัฒนาไปสู่การยกระดับสวัสดิการประชาชน ไม่ใช่เพียงมิติของรายได้เท่านั้น แต่คือหัวใจของสวัสดิการประชาชน แม้แต่ตัวนายทักษิณก็ไม่ประกาศก็ไม่กล้าประกาศให้ชัดเจน ว่าว่าจะแนะนำให้พรรคเพื่อไทยยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ ได้แต่ขี่ม้าเลียบค่ายและหาจังหวะช่วยหาเสียง ทั้งที่พลเอกประยุทธ์ทำมาหมดแล้ว ดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะมุ่ง เศรษฐกิจกระจายไปสู่ต่างจังหวัดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการทำเขตเศรษฐกิจต่างๆตั้งเป้าปีหกหกจะมีรายได้รวมนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะเป็นมูลค่าเศรษฐกิจที่จับต้องได้นี่คือตัวอย่างที่คุณเปลวที่โค้ดมาจากคุณทิพานันท์สิริชนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณเปลวสีเงินเนี่ยฟันธงว่านะแต่ก็ชมคุณทิพานันท์ก่อนว่าเป็นมือปืนข้างซ้ายของนายกพรรครวมไทยสร้างชาติสมแล้ว แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่โทนี่นะต้อง ต้องทำเป็นตลกเชิงยกตัวอย่าง เข้าตำรา The Donkey Nobody นะ ยกว่าคุณรู้ไหมตอนรัฐประหาร สี่เก้า เขาจะเปลี่ยนชื่อ โอ ท็อป โอ ที โอ พี โอ ท็อป เพราะเขามองว่ามันคือ วันทักษิณวันพจมาน O คือวัน T ทักษิณ O คือวัน P พจมาน ทักษิณเนี่ยอ้างว่า ตอนรัฐประหารเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อ โอ ท็อป นะเพราะมองว่ามันย่อมาจากวันทักษิณวันพจมาน ผมเป็นนายกผมยังคิดไม่ได้แล้วมันเก่งจริงๆไม่รู้คิดได้ยังไงทั้งๆที่มันคือวันตำบลวัน product นะเปลวสีเงินบอกว่าเออก็เพิ่งได้ยินจากเธอนี่แหละที่พูดเนี่ย <laughs> มีคนคิดจะเปลี่ยนชื่อโอท็อปเพราะอิจฉาว่าจะเป็นวันทักษิณวันพจมานเพิ่งเคยได้ยิน เคยได้ยินมาก่อนท่านหน้านี้ก็คือมีแต่เขาบอกว่า โอท็อปย่อมาจากคำว่า วันทักษิณ วัน prisoner นะ ก็คือนักโทษนะอันนี้คือเปลวสีเงินคนปลายซอย
<laughs> ค่ะ
แซวมาแซวกลับ
นะ
นะแล้วก็ให้รายละเอียดถึงเรื่อง ความสำคัญของทัศนคติ ถ้าเกิดเป็นนักการเมืองแล้วไปมองว่าชาวบ้านเป็นรากหญ้า มันก็จะตามมาด้วยการมองลูกน้องเนี่ยเป็นหมาในคอก
อืม
อันนี้คุณเปลวไม่ได้พูดนะผมเติมให้ ไม่รู้ใครมองอย่างนั้นนะแล้วทำอย่างนั้นไงจนหลุดปากออกมาแล้วก็มองประชาชนเป็นแค่ที่เหยียบเป็นบันไดเหยียบ เป็นเรือให้พายไปส่งเวลาที่ตนเองต้องการ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาใกล้เลือกตั้งค่อยโผล่หัวมา ช่วงที่บ้านเมืองมีวิกฤตก็ขัดขาคนที่เป็นรัฐบาลไป ร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียวแต่พอใกล้เลือกตั้งเฮ้ยอยากได้ประโยชน์ส่งลูกสาวมาอยากได้ประโยชน์เสนอหน้ามา
มาอ้อน ค่ะ
ทัศนคติเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกถึงพฤติกรรมนะฮะคุณเปลวเนี่ยจึงหยิบเรื่องนี้มา
ค่ะ
ส่วนคนที่มองว่า คนยากจน คนในชนบทไม่ใช่รากหญ้านั่นคือฐานรากวิธีการทำเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาก็จะมองว่าอะไรช่วยได้ช่วย เพราะฉะนั้นเราถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะเห็น ใคร ที่อยู่กับเรามาตลอด ใครที่ลงมือทำ โดยไม่ได้หาเสียงไม่ได้มีคำสัญญาไว้ล่วงหน้าด้วย แต่ทำเลยก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะ ทำมาตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ย
เราไม่ใช้ว่าบัตรคนจน
โดยไม่ได้เคยไปสัญญานะว่าจะทำนะแต่ทำให้เลย
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับคนบางคนที่สัญญาอยากจะได้คะแนนไงเลยไปสัญญาแล้วไม่ทำให้มาลงทะเบียนแล้วไม่ทำไปถามคุณสนอดูสินะแต่ใครที่เขาทำ แล้วก็ทำมาตลอดต่อเนื่องปีที่หกแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่มเติมสิทธิประโยชน์มาเรื่อยๆด้วย
ค่ะ
อย่างล่าสุดประชุมครม.สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็เพิ่งจะเพิ่มเติม นะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฉบับอัปเกรดขึ้นมาอีก ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องสำรองจ่ายล่วงหน้าแล้วทีนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะทั้งหมดนี่ประมาณ หกหมื่น กว่าล้าน ต่อปี ก็อัดงบส่วนนี้มายิงตรงไปที่ชาวบ้านไม่ต้องผ่านหัวคะแนนไม่ต้องผ่านนักการเมืองนะแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ผ่านคุณสมบัติเท่าไหร่ทำให้หมดนะ นั่นคือความต่างไง ทัศนคติที่แตกต่าง มันจะนำมาซึ่งการกระทำที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นต้องมองให้เห็นว่าเจตนาของใครเป็นอย่างไร แม้กระทั่งคุณทักษิณเนี่ยยังไม่กล้าประกาศเลยว่าจะเลิก
อืม
ได้แต่อ้อมๆแอมๆเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เอางุ่นเปรี้ยวอย่างที่คุณเปลวบอกอะว่าเดี๋ยวคนก็จะมีรายได้นะก็จะเมินไปเอง
เดี๋ยวจะเมินไปเองแหละเออ
ก็จะเมินไปเอง
ค่ะ
นะ จะเมินไปเองได้ยังไงเพราะบัตรเนี้ยเขาจ่ายตามคนที่มีเกณฑ์รายได้ ถ้าเกิดรายได้เกินก็ไม่มีบัตร นะ แล้วที่โฆษณาว่าคนจนจะหมดอ่ะ กี่ปีที่โฆษณาไว้น่ะ แล้วอาจสามารถไปยังไงทุกวันนี้นะคือเหลือเชื่อที่ยังมีคนหลงลมอยู่นะ
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรคนโลกใหม่